ไหน ผมมาแล้วผมมาพบกับแม่บ้องอ๋อสมบัติยอยิงบ้าพี่ยิงบ้า
ศพพี่อยู่ข้างล่างอะ
พี่นนท์ พี่เอาลูกบ้องจริงมายิงเล่นอีกแล้วพี่คนเลวเกิน โอ้โหโอ้โห มึงจือบอมึงจือบอมึงจือบอ สวัสดีครับกิตติพงศ์เดี๋ยวคืนนี้เอาไอ้8คูณ8เลยตกลงมันอยู่ G4 ป่ะใช่ไหมโรนิน ถ้าที่คุณไปสำรวจมา
ยังไม่ได้ไปเลย
มีคนบอกคนไทยว่ามันอยู่ G4 เอาไปซัดมันเลย เรียบร้อย มันมีซันเฟอร์ผมเผาไว้เมื่อกี้200,000 กว่าสบาย8คูณ8มันเหลือแต่พื้น เดือนหน้าจัดไหมล่ะ top 1หรือ4ล่ะเฮ้ย ตามสบายของพี่แต่ผมให้ hood เฉพาะ top 1คนเดียวนะให้อันดับที่1ให้เสื้อกับให้ hood เลยเดือนนี้เลยตั้งแต่เดือนนี้ให้เสื้อกับ hood เลยอันดับที่1คนเดียวนะครับ2 3 4ให้เสื้อคนละตัว เป็นไงล่ะอยู่ดีเอา hood มาเพิ่มให้อันดับที่1เฉยคุณจังไรไหมล่ะผม <laughs> คุณนิวัฒน์อะเขาเป็น top อันดับที่1เดือนนี้เขาน่าจะได้ใส่คนแรก <laughs> ถ้าเขาอยู่อันดับที่1นะ <laughs> บางตัวบางบุรีแล้วก็ดับแล้วก็หนีไปเล่น PUBG อีก
เล่นตอนตีสอง
<laughs> เป็นยังไงบ้างเล่น PUBG มา
โอ้ไม่ได้เล่นนานเพื่อนแม่งแกล้งแม่งพาชวนไปเล่นแล้วแม่งก็ ลงไปปุ๊บตายลงไปปุ๊บตายห้าเกม
แล้วก็มีเราเล่นอยู่คนเดียว
กว่าจะแรงทอมสอง
<laughs> แล้วพอเราเหลือคนเดียว2คนเราก็วิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวเขายิงตายแบบโง่ๆเพราะเขา4 รุม 2
นึกว่าไปเล่นใน New World
อยากเห็นแบบเสื้อเดี๋ยวพี่คอยดูตัวจริงเลยครับพี่อีกวัน2วันน่าจะเห็นตัวจริงแล้วครับพี่ไม่มีแบบเลยฮะ บอกราคามาโอนเลย <laughs> ไม่เอาโอ้โกงอ่ะเธอ มันโกงกันดิไม่เอาพี่ผมไม่ขายของช่วงนี้ไม่ขายของเพราะว่ารวยแล้ว <laughs> รวยแล้วไม่ขายของครับผมสวัสดีวักเติ้ลครับสวัสดีครับ มันต้องมีสุ่มแจกแล้วจริงป่ะของแท้เดี๋ยวรอดูมันอาจจะไม่สวยก็ได้ผมไม่รู้สวยหรือเปล่าผมเลยให้เขาแบบ test มาให้ดูสักหนึ่งตัวก่อนผมจะได้รู้ว่ามันควรจะแก้ตรงไหนมันดียังไงเดี๋ยวผมจะเป็นคนที่ลองใส่คนแรก top 1เท่าไหร่ครับ 5,000 ดาวครับในตอนนี้นะวันนี้วันที่4ครับ 5,000 ดาววันนี้ที่อะไร วันที่4 5,000 ดาวเราจะเอาไหมฮะ ทุบไปเลยวันที่4 5,000 ดาวพอวันที่30จบไป10,000 ดาวอีกลำบากอีก เปิดตัววันแรกมันต้องมีสุ่มแจกแล้วกลุ่มคนซับมันจะต้องคึกคักซะหน่อย
Do you know I want your love? Your love was made for somebody like me. Come Now follow my lead. I may be crazy, don't mind me, say boy.
ดีครับอีกระเทยให้ค่าขนมน้องมิ้น
นั่นนะขอบคุณครับผมโยธีบุญน้อยสวัสดีครับอ้าววันนี้ไม่ใส่ข้อความว่าเป็นคนดูใหม่เหรอ ไม่ใส่ข้อความว่าเป็นคนดูใหม่เหรอสวัสดีครับล็อกกี้ยังไม่มาเหรอ ไอ้ล็อกกี้ยังไม่มาเลยผมทักไปตามมันวันนี้มันยังไม่มาเลยเนี่ยไอ้ล็อกกี้มันบอกพี่ สิ้นเดือนเจอกันวันนี้วันที่4แล้วยังไม่เจอมันเลย Hello หลิงหลิงบอกว่ามีของแจกไหมโอ้มาอีกแล้วหาของแจกอีกแล้วโอ้โห คนนี้เขาต้องรอเขาถูกหวยก่อนนะถ้าเขาถูกหวยแต่เขาแวะมากดดาวให้แต่ถ้าเขาไม่ถูกหวยก็หายไปเลยฮะ <laughs> บอกราคามาเดี๋ยวโอนเลยโอ้ไม่เอาขี้โกงอะ <laughs> ฮูดสวยตอนหน้าเปิดมาที่1 20,000 ดาวจบเลย <laughs> ไม่สวยหรอกพี่ผมว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอกผมเอามา test ก่อนว่าจะได้เลือกว่าเอ้ยเอาเนื้อผ้าอย่างนี้ดีกว่าใส่สบายกว่าตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าตัวเลขมันมักจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะบอกตามตรงเลยไม่โกหกกันพูดตามความจริงไปเลยนะอะไรดีไม่ดีก็ว่าไปเหมือนกับเสื้อน่ะเมื่อก่อนผมทำคอกลมแจกแล้วคอกลมพอมันใส่แล้วมัน พี่เคยใส่เสื้อคอกลมไหมมันดูเหมือนเด็กอะ ผมก็เลยเติมคอปกให้ใส่คอจีนมาให้เอ้ยดูโอเคหน่อย เสื้อใหม่จะต้องเขียนข้างๆว่าซกเล็กหำน้อย <laughs> ไม่สวยมันไม่ดี เขาก็รู้หมดอีก เดี๋ยวคืนนี้ผมพาพี่นนท์ไปเดทบ้าย8x8พี่
หาพี่เจอเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย พี่อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยพี่นนท์พี่มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยพี่มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย บ้าพี่แม่ง เอ้าพี่อยู่ตรงนี้หรอกเหรอเนี่ย ชุดพี่แม่งเนียนว่ะ
เออไงสุดยอดไป
พี่บางตัวปังบุรีแอบดูของก่อนแล้วได้ M2 ไม่บอกกันด้วยพี่ยิงทิ้งเรายิงทิ้งเลย สวย
ลูกบ้อง13ลูก M2 อีกหนึ่งกระบอก M2 ได้2นะพี่
แจ๋ วตังออกเจินครับต้องใส่ปากห้อยถึงจะสวย <laughs> ไหนว่า21.00นี่ผมมา21.00เลยนะ จุกรูกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายผมเปิดดีกว่าคุณมันดวงไม่ดี เดี๋ยวไปแลกฮออยู่เอาพูแล้วไปดู G14 อ่ะมีคนบอกว่า G14 คือบ้านไอ้แคน8x8มันออนไลน์อยู่ตัวเดียวอ่ะ รอบเลย มันแซ่บ แบบเดิมครับแบบเดิมครับผมสวัสดีครับอิวรกายพี่ชอบเสื้อสีเขียวมากเลยเฮ้ยหล่อๆเลยพี่ของแท้เลยนั่น
กลับบ้านไง
เออไอ้ก็เก็บได้ในกล่อง
ผมกำลังโฮมแล้วกองจงดับ เฮ้ย
ของแท้
โอ้โหไม่อยากจะคุยว่า10 ปีกับวงการนี้เลยโธ่ นี่มันเสกได้ดั่งใจ นี่ไม่อยากจะพูดเลย ต้องพี่รู้ว่าผมจบอะไรมานี่ผมจะ ไม่พูดกับผมอย่างนี้
อยู่ข้างล่างเด้อแต่ทีพีมา
ผมไปเอาโพสพี่ ทำไมบ้านเราคอมเพนต์จนอย่างเลยเนาะพี่หนุ่นเนาะ
อืม
เราไม่ค่อยได้บึ้มใครอ่ะพี่ผมก็เลยจนเราล่อแต่หลังให้ใหญ่ไม่ได้ล่อหลังเล็กเลย
เซิร์ฟมาอ่ะ
เป็นผมน้องปิดคอมไม่เองเลยไม่เล่นไม่เองแล้วเครียด บอกมันอย่ามาเจอกับเรา เมื่อเช้าฮอนบักคนนี้รอบหนึ่ง ปากหรือไข่ครับมาจัดฉากอีกแล้วสวัสดีครับวชิระซากุลสวัสดีครับผมสวัสดีทัศน์สิทธิชัยครับเดี๋ยวเราไปถอนฐานที่เลยฮะบ้านสูงมันอะเดี๋ยวเราไปถอนฐานที่เลยทุกคน เดี๋ยวเราไปเตรียมของไปถอนฐานพี่มี
ขึ้นมารับไม่ได้
C4 เยอะปะ พี่เดี๋ยวทำ C4 ให้แปะฐานบ้านมาเลยดีกว่าพี่นนท์
ได้
C4 มี23ลูกไม่พออะสัก50อะ พี่ต้องยิงฮอแล้วพี่เตรียมตัวยิงพี่เตรียมตัวยิงไปเอาเลยพี่ หยุดก่อนพี่หยุดก่อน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 พี่เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกเอามันตกในบ้านพี่เอาเลยพี่เอาเลยบ้านเลยพี่เอาเลยเลยเอาเลยพี่เอาให้ตกนะตกไป
เอา
เออสวย ผมมีที่นอนหลังคา อ้าวทำไมผมเกิดรูปไม่ได้อย่าบอกว่าเตียงผมแตกนะ โอ้โหคุณภาพ
เรียบร้อยเตียงพี่ก็หายไปด้วย
เตียงแตกตกใส่เตียงเลยเหรอ โอ้แตกไวเกิน
เรียบร้อยป้อมปืนแตกหนึ่งป้อม
ตกใส่หลังคาเลยแจ่มแจ๋ว โอ้โหดูฮอตกทุกคน ทุกคนดูฮอตก
อุ้ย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 พี่นนท์ของจริงพี่
ทุกคนดูฮอตก มันลองเนี่ยได้บิวง่ายเหมือนใจซกเล็กเลยอันน่ะพลีชีพนี่หว่ายอมพลีชีพเลยนะ ใครดูอยู่ฝากกดไลค์หน่อยนะครับตอนนี้185ไลค์แล้วเดี๋ยวพาไปถอนฐานบ้าน8x8 คืนนี้เดี๋ยวจัดหนักๆเลยคืนนี้เจอรังไหนที่มันแซ่บเราเอาให้หมดเลยฮะไอ้8x8นี่น่าจะถอนฐานได้เลยอะ
มาสักป้อมหนึ่งอ่ะ แล้วก็เครื่องทำเครื่องปั่นไฟมาน้ำมันมาด้วย <laughs> มาตั้งนี่
โรดินเมื่อเช้าเราดูไอ้8x8ป้ายิงใช่ไหมที่มันเอาลูกว่างเราไปอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่มันเอาลูกว่างไป15ลูกกับ C4 ด้วยเมื่อเช้าเดี๋ยวล่อไปเลย ย้ายของเหรอ